สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราสองคนก็จะไปงานอะไรนะเรียกว่างานจัดปาร์ตี้นะคะ กินเลี้ยงของ
งานกินเลี้ยง
งานกินเลี้ยงปีใหม่วันเด็กของชมรมนาฏศิลป์ของเรานะคะนาฏศิลป์ศิริวิทยาค่ะ
ของ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากบ้านค่ะนี่เดี๋ยวเราจะแบกของขึ้นรถแล้วไปโรงเรียนกันเลยค่ะ ไปเลยไปไหม
ไป
ไป ไปค่ะ ตอนนี้นะคะไอก็อยู่บนรถกับน้องอิงฟ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะขอขับรถไปโรงเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนค่ะ ไปค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ห้องนาฏศิลป์แล้วค่ะ เย้ ไหนดูซิมีอุ้ยของขวัญเต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับของขวัญกันนะคะ นี่โอ้นี่นะคะ เขียนกล่องของขวัญค่ะนี่น้องต้นข้าว โซดา มาต่อแถวไว้นะคะ ปัง
กล่องคริสต์มาสนะคะ
แปะโซดา คนต่อไป เป่าเป้ย
สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะน้อง น้องอะไรคะ
น้องไฟ
แนะนำตัวหน่อยจ้าน้องอะไรคะ
พอใจค่ะ
น้องอะไรคะ
อาจูค่ะ ต้นข้าวค่ะ
อันนี้ใครคะเนี่ย
เป้ยค่ะ
ดังๆสิ
เอาเป้ย
น้องอะไรคะ น้องอะไรคะ ชูสองนิ้วหน่อยแล้วแต่งตัวสวยมากไหนสองคนเป็นเพื่อนรักกันยืนหน่อยสิ โชว์ตัวหน่อยสิคะ มาโชว์ตัวหน่อยเร็ว เลิศมาก หมุนตัว สวยมากค่ะ
แต่งตัวหน้าตาเก๋
ว้าวของเต็มเลยค่ะ
แต่งตัวหน้าตาเก๋
เลิศมากมี KFC นะคะนี่อ๋อ พิซซ่ากำลังมาแล้วก็มีไก่ทอดจากน้องเข็มน้องเข็มน้องเข็ม
จากใคร น้องเข็ม
มีน้ำอัดลมทานไข่ของใคร
ร้านใครอ่ะพี่ดวงใหม่ไปไหนไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราจะมีของเพิ่มเติมวันนี้อัปเดตกัน เคาะเคาะไม่ใช่ ตึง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 
ตอนนี้นะคะกำลังจับกลุ่มค่ะ จับกลุ่มค่ะ ได้กลุ่มยัง สาว
เอาของขวัญมาตรงนี้ลูกมาเขียนชื่อก่อน
เฮ้เฮ้
จากรัง
เอลเอลเอล
ได้ไส้กรอกจากน้องแก้มหอมค่ะ
ทาร์ตไข่ดวงใหม่
อร่อยมาก แน่นจริงหวานด้วยฉ่ำ
หรอ
เอ้ยใครได้จับฉลากไปอย่าเพิ่งแกะยังไม่ให้แกะเราจะมาแกะพร้อมกันนะคะโอเคไหม ได้แล้วกอดไว้ก่อนนะคะแล้ววันนี้นะคะ เด็กเล็กนะคะจะมีรางวัลแต่งตัวแต่งกายงาม2รางวัลนะคะส่วนเด็กโตจะมี1รางวัลนะคะใครแต่งตัวเลิศนะคะจะมีรางวัลพิเศษให้และใครจะได้กล่องของขวัญของครูเยลลี่และคุณครูไอซ์ไปใครจะได้จับฉลากของครูไอซ์กับครูเยลลี่ได้ นะคะอันนี้กล่องคุณครูเยลลี่ อันนี้กล่องครูไอซ์อยู่นี่ นะคะ ใครจะได้นั่นก็คืออะไร มันคืออะไรนะ พร้อมหรือยัง เราจะเริ่มจากยังไงดีกติกาของเราคือยังไงดี เริ่มที่ใครก่อนดีเอาปอจะเริ่มจากปอเลยดีคะ เดี๋ยวคุณจะให้กีตาร์สุ่มให้นะเพราะว่ากีตาร์ไม่ได้เอาของขวัญมาจับฉลากนะคะไม่เป็นไรมานี่มา เดี๋ยวกีตาร์จะเป็นสุ่มคนแรกให้หน่อยว่าคนแรกจะเป็นใครนะ เตรียมตัว หนู หนูอะไรอ่ะ หนูชอชอย หนูออกค่ะ หนูออกมากดค่ะว่าจะได้ของขวัญของใครไปกีตาร์ไปนั่งขอบคุณกีตาร์จ้ะ ปัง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  ต้องลบชื่อออกเลยใช่ปะ อ้าว อ่ะวินะคะอุ้มบุญออกมาค่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะอุ้มบุญเอาของขวัญของอุ้มบุญ มอบให้ หนูออกเลยค่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มดีๆจ้ะอย่ายิ้มเหมือนหมูเด้ง อ่ะอุ้มบุญต่อไปอุ้มบุญมาสุ่มต่อ พร้อม ต่อไปอุ้มบุญจะได้ของขวัญของใคร ใครนะ ทีมโตค่ะว้ายได้ของพี่ทีมโตค่ะ ทีมอ้าวยิ้มหวานๆจ้าขยับไปตรงกลางห้องน่ะ ค่ะพร้อมค่ะโอ้โหได้ของกันเองเวอร์ อ่ะตั้งตั้งตั้งลูกตั้ง อ่ะน้อง อันดา อันดา เอ่ยใครเอ่ยอันดาจะได้ของใครคะ ของครูไอซ์ออกแล้วค่ะ นะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สุ่มของครูไอซ์จะได้ของขวัญของใคร ดูที่สุ่มแล้วนะคะ ว้าย น้อยลงแล้วนะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะ หนู พูดค่ะ หนูพูดมามอบของขวัญให้คุณครูไอซ์ค่ะ หนึ่งสองสาม น่ารักมากแล้วปึ้ง หันไปดูใครนะหนูมุกจะได้ของใครคะ เอ๊ะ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 เอา ไอ ริน อายิ้มหว น ตรงนี้ ป้ายอุ๊ยไม่กดลงไปแค่สัมผัส กดให้แล้วป้ายหันป้าย ใครคะ เอลิซี่ของใครคะเป่า เป่าหรือเปล่า เป่าเปล่าเป็นอะไรอะ เป็นอะไรอะของพี่เป่าเป่านะคะตบมือ ไป หันไปดูค่ะ หนูจะได้ของขวัญจากใคร อิงฟ้า อิงฟ้ามาแล้ว อิงฟ้าหยิบกล่องของขวัญหนูลูกไหนของกล่องไหนของหนู ต่อไปพออาหารไปดูอิงจะได้ของใครวะ รักลินตา ยิ้มสวยๆเลยแปะให้ก่อนหันค่ะ อุ๊ย จะได้ของใคร อุ๊ยเกือบแล้ว หนูอ๋องได้ไปแล้ว ยัง หนูอ๋องไป ยิ้มหวานลูก ต่อไป ใครนะคะ ใครคะ แก้มสไปค่ะสไปค่ะ มาเดาของใครอ่ะให้ใคร
แล้วว่าให้สไปกดใหม่
อ่ะสไปกดอีกหนึ่งรอบ
กดบอกว่าปิด ออกค่ะ
ต้องปิดอีก กดลูก หันไปดู สไปได้ใครเอ่ย ครูเยลลี่ค่ะ สไปหันหน้า เฮ้ยได้ของใครวะ ลุ้นมากลุ้นมากขอของใหญ่ๆขอของใหญ่ๆทีเนี้ย เข็มมาก เฮ้ยได้เอาเข็มมา ว้ายอะไรนะตู้เย็น
นั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลง
ขอบคุณนะคะอะไรเอ่ย ไป อ่ะเข็มจะได้ของใครเอ่ยคิมหันหรือเปล่านะ คิมหันหรือเปล่านะ เป่าเป่า เป่าป้อยเป่ เปอร์ อยากได้ของเป่าเปอร์จังเลยอ่ะ เอาลูก ไปหันไปดูสิ ของใครเอ่ยเป่าเปอร์จะได้ของใครเอ่ย นาราค่ะ นาอะไรนะค่ะ ถือดีๆให้น้อง ขอบคุณค่ะด้วย
ใครรอ
หันไปดู
ใครนะ
ใครนะ นา เอาของขวัญให้พี่นาราเลยจ้า ยิ้ม มองกล้องลูก ลงนั่งรอก่อนนักเรียนอย่าเพิ่งแกะของขวัญนะใครเอ่ยเราต้องไปลูก หันไปดู ใครเอ่ย ใครเอ่ย ไอด้า ยิ้ม ต่อไปไอด้าจะได้ของใครเอ่ย ไอด้าจะได้ของใครเอ่ย น้อง พี่ดีไซน์ค่ะพี่ดีไซน์จ้ะไปมอบของขวัญให้น้องไอด้าจ้ะเฮ้ยได้ของพี่ดีไซน์เลย โอ้โห ยิ้มแล้ว
ยิ้มหวาน
มาเสื้อเหมือนกันแล้วกล่องสีเดียวกันด้วยโอ้โห เข้ากันพอดีเป๊ะ
ใครนะ
ใครนะ
ว้าว
ละดาค่ะได้ของเพื่อนสาวตัวเองจ้า ไปหยิบให้เพื่อนตัวเองเลยจ้า รู้กันไหมเนี่ยว่าซื้ออะไร
หนึ่ง สอง
จะได้ของใครเริ่ม ทีม2/1ค่ะ
ไอยิ้มหนึ่งสอง
น้องทีม สุ่มเลยค่ะดูซิเราจะได้ของใคร น้องทีมจะได้ของน้อง มาลีหรือเปล่านะ มาลีค่ะ
มา ไอยิ้มหวานหนึ่งสอง
พร้อมไหม มาลีจะได้ของใคร มาลีได้ของไอจังค่ะ
ได้ของเพื่อนตัวเอง
เพื่อนตัวเองค่ะไปเอาได้ของเพื่อนตัวเองค่ะเพื่อน
หนึ่งสองสาม
ไปดูลูก
ว้าวว้าวว้าว
น้องพราวไหนยืน
หายยืนยิ้มหวานหนึ่งสอง
ยิ้ม นี่ค่ะ หันไปดูเร็วน้องพราวจะได้ของขวัญจากใคร จากพี่ตัวเองหรือว่าจะได้จากใครหรือเปล่า น้องแอนค่ะ ยิ้ม
หันหน้ามองกล้องยิ้มหวานหนึ่งสอง
ยืนรอลูก ยิ้มด้วย เอาดูสิเอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ อาจูได้ของอาจูค่ะ
อ้าวกล่องใหญ่ด้วย
กล่องใหญ่แล้วยิ้มเร็วยิ้ม
ยิ้มหนึ่งสองสาม
ยิ้มค่ะไปพอแล้ว เราได้อะไรนะ ได้ของใครคะ โซดาค่ะ ต้นข้าวไป ไปค่ะโซดาจะได้ของขวัญจากใครเอาไปกินเลยแบ่งกันกิน
ใครเอ่ย
ได้จากน้องพี่ไม้ค่ะพี่ไม้
ว้าว
ยิ้มปากค่ะบิบาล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 า
สอง
มองกล้องลูกมองตา พี่ไม้
ใครอ่ะ
ชมพู่ค่ะ น่ารักที่สุดเลย อุ๊ย จะได้ของใครนะ คิมหันยังไม่ออกเลยนะคิมหันอ่ะ คิมหันจ้า คิมอะไรก็ไม่รู้
คิมหัน
ได้มอบของขวัญค่ะยิ้มมอง
หนึ่งสอง
ได้ของเพื่อนตัวเองเลยเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำว่าของคิมหันยังไม่ออกเลย คิมหันจะได้ของใคร
ดวงใหม่เปล่า
ไว้ ผักบุ้งอีมอบให้พี่คิมหันค่ะ
ยิ้มหวานหนึ่ง
มอบลูกมอบคิมหันรับด้วยลูกยิ้ม
คิด ไปแล้วเหลือน้อยแล้ว
ผักบุ้งจะได้ของใครคะ เจ้าค่ะ
เพื่อนน้องตัวเอง
เจ้าค่ะมามอบให้ผักบุ้งเลยค่ะ
มอบให้เพื่อนมอบให้เพื่อน
ได้ของเพื่อนกันเองเยอะนะเนี่ย
หนึ่งสอง
ไปนั่งรอลูก
มานะ
ไว้ แก้มหอม
เขามีใจหอม หนึ่งสองสาม
ได้ของใครนะ
ว้าวว้าวว้าว
ไผ่ค่ะน้องไผ่
นะคะ หนึ่งสอง
เย้ของใครคะ เย้
ว้าวว้าวว้าว
ต้นข้าวมาเย้ ต้นข้าวมาของใครให้
หนึ่งสอง
อ่ะต้น อุ้ยของใครนะ ตัวใหม่ค่ะ เลิศน่ารักค่ะ
หนึ่งสองมองกล้องค่ะ
ค่ะใครนะ ใครนะ พอใจ
อีกรูปหนึ่งค่ะ โอเค
อา ริ
พี่อลิส
อาริซาอาริซาอาริซารูปห่างกัน
อายิ้มหวานหนึ่งสอง
ยิ้มหวาน4 ชิ้นแล้ว
ว้าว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 
ไป
ใครอ่ะ
ได้ ปังปังเนสอ่ะ
หนึ่งสอง
ค่ะเลิศหันไปดูเร็ว ของใครเอ่ยตา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไป
จับปังค่ะหนึ่งสอง เอา
ปังปังกับขวัญออกมาค่ะ เธอต้องแลกของขวัญกันสองคนค่ะ สองอันเลย
อ่ะสลับกันเถอะสลับของ
สลับกันเถอะ
นั่นแหละ
ผมสีขาวอ่ะ
หนึ่งสองโกยลี่ยังไม่ออกอันนี้เลย
อย่าเพิ่งแก่นะเพราะว่าเราจะมี รางวัลพิเศษ
เอาล่ะ
เราจะมีรางวัลพิเศษค่ะรางวัลพิเศษนะคะเอาเด็กเล็กเด็กโตก่อนดี การแต่งกายสวยงามค่ะ
เอาเล็กไว้ก่อนดิ
นะคะการแต่งกายสวยงามครูจะประกาศเด็กเล็กก่อนนะคะมี2รางวัลเท่านั้น
เด็กเล็กคนหนึ่งก่อนแล้วก็เด็กโตแล้วก็เด็กเล็กดีกว่า
เด็กเล็กคนแรกนะคะเด็กเล็กคนแรกใครเอ่ยอาครูไอ
ใครดีใครดี ใครอ่ะ แต่ใครดีขอดู ใครดีใครดี
ไหนชี้ดิ
คนไหนจะเข้ารอบดี ใครดีใครดี
อ่ะ ครูเห็นแล้วตอนนี้ครูเห็นแล้วนะคะ
นี่เปล่งประกายออกมาเลยสวยมาก
คนแรกนะคะคือน้องพอใจค่ะ
เอ๊ะ
ตบมือให้น้องพอใจหน่อยนะคะอ่ะคุณครูไอซ์มามอบของรางวัลค่ะ
ไหน
รางวัลเด็กโตค่ะนะคะ
โต
ต่อไป รางวัลเด็กโตค่ะน้อง
ใครดีเด็กโต ใครดีอะเด็กโต ใครดีใครดี
พี่อาริสาขอใส่หมวกมาด้วยค่ะ ค่ะเลิศมากค่ะ
กล่องใหญ่มากกล่องใหญ่
กล่องใหญ่มาก
เป็นอะไรเป็นใครเนี่ย โพสท่าด้วย
เป็นตำรวจต้องเป็นแอร์โฮสเตสวันนี้
เอาไปก็
ฮึบ เอาไปมันฮึบอย่างนั้นน่ะ ฮึบอายี
ขายเก่งมาก
บายค่ะ ต่อไปค่ะ นะคะคนต่อไปนะคะที่ได้รางวัลนี้นะคะคือ
ใครดี
ใครเอ่ย น้องแอนค่ะไปค่ะยืนขึ้นค่ะตบมือหน่อย
น้องแอนน้องแอน หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคโพสท่าเลิศเลิศ โพสท่าเลิศเลิศ ตะเบะด้วยอลิสตะเบะด้วย ตะเบะตะเบะ
พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมแล้วเราจะนับพร้อมกันค่ะนับ 1 2 3แกะ ต่อไปได้ยัง นักเรียนได้อะไรกันคะ ไหนใครได้กล่องจุ่มบ้าง จะไปแย่งพี่คน
ว้าวอะไรอะโชว์หน่อยดิโชว์หน่อย ไหนดูซิได้อะไร ไหนเด็กโตได้อะไรอุ้ยน่าจะของใครอ่ะ ใครได้หนูได้ของใคร อ้าวลืมแล้วได้ของใคร ลืมแล้วอ่ะ
ใครได้กล่องจุ่มนะคะนักเรียนต้องเก็บกล่องนะอย่าทิ้งนะกล่องเอาเก็บไว้แล้วเป็นทำหนูให้ใครไปอ่ะ
ได้ของครูไอ โออิชิเดินไปหาครูเยลลี่เดินไป
It's time to go. Wave your hand and say hello to the sky so blue. Kiss and hug, give love one more time. Promise to dream of all the fun we've had tonight. Close your eyes and make a wish for tomorrow to bring even more of this. Safe and sound, in bed you'll be.